แล้วก็น่าจะเกิดจากความอักเสบของแผลหรืออะไรมันทำให้
สูงประมาณเท่าไหร่พี่
โคตร
สูงร้อยหกสิบหกครับ
อยู่ท่าไหนหางมันก็ไม่ตรง
โหหนามากเลย
นำเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับการนำควายเข้าประกวดต้องเตรียมตัวมา เหมือนกับอกค่อนข้างแคบ
ได้เรื่องความหนาครับ เรื่องกระดูกแล้วก็เรื่องหน้าเขาดีครับ
นะฮะดู หันหน้าให้ท่านผู้ชมเห็นก็จะเห็นชัดๆว่า
แต่หลักๆเลยจะคือเรื่องความหนา
จุดเด่นนี่คือ
ไม่รู้ว่า
ฟันแท้ สองถึงสาม คู่เพศผู้ ในมหกรรม Thailand Buffalo Heritage
เดี๋ยวเราไปเดินล้อก่อนนะพี่นะ
ควายไทย
เดินแล้ว
มรดกไทย
ได้หมดอะทำอะไรไปได้หมดแหละพี่อะไปเถอะไม่ต้องนี่หรอก
ณ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ได้แก่ ควายหมายเลข
โอ้
หมายเล
เราจะได้เสื้อกลับแล้วตัวสองตัวไหมเนี่ยพี่
ข
ขออะ
หมายเลข
เขาแจกเสื้อกันเยอะเลยวันนี้
หมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่ครับ
ครับ
หยกขาวจูเนียร์ครับจากทรงยศฟาร์มส่วนรองแชมป์คือน้องมาคะครับ
นี่ครับผมบรรยากาศ ประกวดควาย
เฮ้ยไอหลามมันมาอยู่ไอหลามอยู่เต็นท์ไหนวะ
จากอินวันฟาร์ม
ตอนนี้พี่น้องอยากไม่ไปได้ทานครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันพี่เห็นอยู่
เดินหาบางเติมหรือกลับไปแล้ว
ฟังเสียงคำอธิบายช้าๆชัดๆจากคณะกรรมการ
น่าจะยังมั้งครับ
น่าจะยังนะจะเติม
ตัดสินครับเรียนเชิญในเวทีครับ
ครับขอบคุณท่านพิธีกร เวทีครับ ไปแล้วนะครับห้าตัววันนี้นะครับตรงนี้
เต็นท์สองแต่เขาเริ่มเหมือนเขาเริ่มกลับไปแล้วงานมันตั้งแต่เมื่อวาน
เนี่ยไอ คนก็น้อยอยู่นะพี่นะ
คนเหมือนเขาเริ่มกลับกันแล้วไง เนี่ยเหมือนกลับไปหลายเต็นท์แล้วเนี่ย
ใช่ครับ
แสดงว่าเมื่อคืนนี้กลับกันเลยมั้ง เหมือนแบบมันมีงานเมื่อคืน
เหรียญทอง
เหรียญทอง
เหรียญทองของ ป้าแจ๋ว
ใหญ่นะ
ใหญ่เหมือนกันเนี่ย พวกพวกนี้น่าน่าจะ น่า
กลับเยอะ
ใช่ครับ
กายฝึกฝึกเดินขยับพัฒนาให้แนวแต่ละมัน
โอ้หมวกตัวนี้สวยนะตัว
และด้านแนวสันหลังจากจากอ่าความสูงส่งด้านในความลึกของความด้านในข้อข้อ มาให้มาตู้จะไม่เป็นมากนะครับขอเป็นตรงมือให้ควายเบอร์สาม ที่เบอร์สอง
นี่
แสดงว่า พวกเฮียกลับแล้ว โอ้ยมันไปยันนู่นเลย
น่าจะเดินรอบอ่ะพี่
ใช่ไหมครับพอขาเรายืนแคบ
นี่ครับผมบรรยากาศ
อืมบรรยากาศน่าจะเดินรอบ
กรรมการจะเห็นว่ามันจะแคบ
ช่วงขุนช้าง
แคบแล้วก็พออกแคบปุ๊บไหล่ก็จะแคบตามไปด้วยนะครับของควายเบอร์สอง
พอๆกับไอเทพเลย
เบอร์สองอ่า
เป็นบ่อน้ำ
เล็กน้อย นะครับขอชมเรื่องเรื่องความใหญ่ของคอ
พี่สวัสดีครับ
คอจะหนาดีนะครับแต่วันนี้มารู้สึกจะมีแผล
คุณช้างกี่ปีครับพี่
อ่ามีแผลมาเล็ก
สี่ปีครับผม
สี่ปีครับโห
น้อยด้านหลังถ้าท่านจะเห็นเป็นแผล แล้วก็น่าจะเกิดจากความอักเสบของแผลหรืออะไรมันทำให้หาง
สูงประมาณเท่าไหร่พี่
คดอ่ะอยู่ท่าไหนหางมันก็ไม่ตรง
สูงร้อยหกสิบหกครับ
โหหนามากเลย
นำเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับการนำควายเข้าประกวดต้องเตรียมตัวมา เหมือนกับการประกวดนางงามเห็นไหมครับ นางงามเนี่ยก่อนจะเข้าประกวดเนี่ยเขาต้องเตรียมเป็นเดือนนะครับขัดสีฉวี
พ่อพ่อเขาชื่ออะไรนะครับ
ตันครับเจ้า
วรรณอะไรให้
เจ้า
ตัน
พร้อม
ตัน
ครับ
ถ้าถ้าคะแนนความ
เจ้าตันเป็นลูกของแสนบ้านนาครับ
อ๋อ
เขาเรียกอะไรรูปร่างร่างกายเนี่ยมันมาสูสีกันเนี่ย
แสนบ้านนาเป็นน้องของเงินอุทัย
โอ้โหหนามากเลยครับ
กล้ามเนื้อก็จะโดนด้อยลงไปกรรมการก็จะแนะนำไปตัวนี้แนวหลังดีนะครับความสมบูรณ์ดีการยืนนะครับอย่างที่บอกขาหน้าเนี่ยขยับยังไง
หนาลึก
เขาได้เรื่องหนาครับ
ขาหน้าควายที่ก็จะชิดเข้าหากัน
เขาหนาของเขาเอกลักษณ์
มันหักได้นะครับหักได้พอกว้างยืนได้กว้างขากว้างเนี่ยกรรมการจะมองมองเห็นเนื้อหน้าอกที่กว้างไหล่กว้างขาหลังด้วยตัวนี้นะครับขาหลัง
เขาใหญ่ด้วยครับ
อันทะบิดเล็กน้อยนะครับอันทะมันไม่ห้อยสวยสองข้างนะครับถึงจะชัดก็คงไปพัฒนาปรับปรุงมาสู้กันใหม่นะครับพี่ขอบคุณขอจะปรบมือหมายเลขสองครับ
ฟันไอ้ฟันกี่คู่วะเหรอพี่
ฝันสามคู่ครับ
สามตัวนี้หนึ่งสองสาม
อ๋อเอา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 มาประกวดด้วยเหรอ
พิธีกรประกาศไปแล้วอาเชิญ
ใช่ครับประกวด
เชิญมาใกล้ๆกันนี้ครับเวลาผมอธิบายผู้ชมจะได้เห็นชัดๆนะครับข้อบิด
โอ้อัตลักษณ์ชัดเจนด้วย
ช่วงช่วงแป๊บแป๊บหนึ่งฮะขออนุญาตเนื่องจากท่านรองติดภารกิจขออนุญาตตัว
จับเบอร์หนึ่ง
หนามากครับ
ที่อธิบายแล้วไปรับรางวัลจากท่านรองประภาสเลยครับเชิญฮะ
เชิญเชิญสองตัวรับรางวัลไปประกาศเหรอ
ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายสัตวแพทย์ประภาสพินโยชีพฮะรองที่กรมสัตว์มอบรางวัลรุ่นนี้ครับเป็นเชิญครับเอาควายไปรับรางวัลเลยฮะ
ได้ไปประกาศ อ่ะ อ่ะหมายเลขหนึ่งก่อน หมายเลขหนึ่งเห็นไหมครับถ้ายืนเห็นนะอ่ะหันหน้าไปหาผู้ชมด้านนี้ จะเห็นชัดนะครับเวลาเราอธิบายจะเห็นว่าเนื้อหน้าอกเนาะตัวเนี้ย
นี่นะครับ หนามากเลยพี่
อกค่อนข้าง น้อยนะครับอกอก เนื้ออกไม่เยอะนะครับ ย้อยๆหน่อยด้วยนะอาจจะอ้วนไปนิดหรือเปล่า
เขาเขาเขามีผลงานเยอะไหมพี่
อ่าผลงานเพิ่งเริ่มออกมาครับเพิ่งเริ่มออกมาได้ประมาณสิบกว่าตัวแล้วครับ
อ่าเนื้อหน้าอกไม่เยอะไหลก็แคบ ตรงนี้เป็นข้อข้อที่กรรมการพิจารณาเลยนะครับหมายเลข
เป็นไงบ้างครับพี่ผลงานเหรอ
ก็ผลงานของเขาก็เรื่องได้เรื่องความหนาครับ
หนึ่ง นะครับอกค่อนข้างแคบ
เรื่องกระดูกแล้วก็เรื่องหน้าเขาดีครับ
นะฮะดู หันหน้าให้ทางผู้ชมเห็นก็จะเห็นชัดๆว่า
แต่หลักๆเลยก็คือเรื่องความหนา
จุดเด่นนี่คือความหนา
ไม่รู้ว่าถ้าไปหัดยืนให้
ใช่ครับจุดเด่น
เลยไหมครับ
ขายืนมันกว้างกว่านี้มันจะอกจะ
ของลูกเขาคือความหนา
แล้ว
ได้ขยายมากกว่านี้ไหมแต่ดูแล้วผมดูแล้วเนื้อ
อัตลงอัตลักษณ์นี่
มีครบครับ
หน้าอกมันค่อนข้างแคบนะครับพอแคบปุ๊บไหล่ก็จะแคบตาม
ครบครบใช่โอ้โห
เอ่อตัวนี้อันท้าสวยงามดีแต่ท้ายหัก การพัฒนาของกล้ามเนื้อสะโพกเนาะ
ฮัลโหลครับพี่
เนี่ยมันต้องเต็มกว่านี้คำว่าหักก็คือมาถึงปุ่มกระดูกเนี่ยแล้วมันตัดลงเลย
อ่าตอนนี้เขาประกวดเผือกฟันแท้สองสามคู่อยู่ครับ
เนื่องจากไม่มีกล้ามเนื้อวงนี้มาปกคลุมให้มันดูโค้งก่อนแล้วค่อย
อ่ะพี่ หนานะพี่